สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่างแจก mod นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแจก mod GTA San นะ เป็น mod รถกระบะนะ แต่เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยดูรถนะ เราไปสอนลงลิงก์กันก่อน ส่วนลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะ ส่วนใครที่ทำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะสอนเลยนะ โอเค ไปเลย อย่างแรกนะ ให้หาคำว่าดาวน์โหลดที่มันเป็นรูปเนี่ย ตัวดาวน์โหลดเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยชื่อเนี้ย เนี่ยชื่อนี้นะ ก็แบบปุ๊บ เนี่ยมันจะเป็น mod นี้นะเดี๋ยวเราสีเขียวเนาะ นี่นะสีเขียวเนี่ยนะ อุ้ย ตัวที นี่นะแล้วก็เข้าไป กดอันที่สองจากจากคำว่าวิวนะ กดเข้าไปปุ๊บ กดติ๊กถูก กดอันแรกอัน อันที่สามนะกดเข้าไปปุ๊บแตกไฟล์เสร็จ นี่นะ มันก็จะได้นี้มานะนี่ ก็ ก็นี่เลยกดกดค้างนะ เอ้ยไม่ใช่กดค้างดิ ก็คือว่าได้อันนี้มาแล้วให้จำชื่อไว้นะ แล้วก็กดลบไปนะ ถ้ากดลบเสร็จนะ ให้กดเข้าไปที่ จี ที เอ ดูนี่นะ นี่เป็นรูปกรรไกรเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ กดนี่ กด เอฟ เค นี่นะ อันสีเหลืองที่ที่นี่ไว้นะเนี่ย กดไปปุ๊บ กดอันแรก เลื่อนหาคำว่า Rockstar จี ที เอ นี่นะ เจอแล้วนะ นี่นะ กดเข้าไปปุ๊บต่อ กดอันนี้ กด ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะ นี่นะ อันสุดท้าย แล้วกด จี ที เอ สาม ไอ เอ็น จี นะ นี่นะ กดปุ๊บ กดอันแรกนะเมื่อกี้ แล้วก็กดเข้าไป อุ้ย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 โทษโทษ แล้วก็กดลูกน้ำ ลูกปลาสามอันเนี่ยนะ เนี่ยนะ ลูกปลาสามอัน พอกดเสร็จนะ ให้ ให้นี่นะ นี่เข้าอันที่สองละ นี่ แล้วก็กดไปห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ เราจะเจอนะ อันนี้ใครที่ไม่เจอก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ เพราะว่าเกิดเรากดอีกมันจะเป็นสุดนี้นะ ให้มันเนี่ยก็ถือว่าเราถึงแล้วนะ ก็ให้เลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลดเนี่ย พอเจอแล้วก็กดเข้าไปนะ นี่แล้วก็ก็จะจำอันนี้ไว้ เห็นไหม พอเจอแล้วเราก็กดเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ยรอมาดาวน์โหลดหน่อยนะ รอสักแป๊บนะครับ แค่เนี้ยดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ลบทุกอย่างไปเลยนะ นี่นะ ลบไป ลบเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ให้กดเข้าเกมมันเลยนะ นี่นะ พอเข้าเกมแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะ อันนี้มันไม่เหมือนกันนะ ก็คือดู คลิปนี้ก็จบแล้วนะเดี๋ยวเราไป โอเค ก็คือ ไม่ไม่ถึงไม่ใช่ มีข้างหลังไม่ได้ นี่ข้างหลังไม่มี นี่ มาลองดูรถกันเลย นะ มาเรามาดูรถกันเลยนะ นี่เรามาดูอย่างแรกเลยเออ อย่างแรกเลยนะเรามาดูที่เครื่องนะฮะ นี่คือเครื่องนะนี่ ผมก็จำคือมี มีแบตนะมีแบตมีกองแบต มีอะไรเยอะผมก็จำไม่จำไม่ได้นะคือ อันนี้เป็นห้องน้ำนะ เรามาดูตรงนี้อะไรนะข้างหน้านี้ นี่นะ เป็น อืมก็แล้วกันนะ อืม คือ มันก็เป็นห้องรถเก๋งนะคือ ห้องรถเก๋งแล้วก็รถอะไรนะรถลำโพงนะ รถติดลำโพงเหี้ยๆนะ นี่นะนี่นะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากนะข้างหลังก็เป็นแค่ฝากระโปรงมันเต็มเลยนะ นี่นะ สติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์ของเจ้าของรถคันนี้นะก็คือเจ้าของรถคือนี่จริงๆเลยนะ แค่นี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ขอลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ